จ้าพ่อพี่น้องมาเบิ่งเด้อแหนมซี่โครงหมูอ่อน อันนี้ดิวใส่เป็นหมูอ่อนกระดูกอ่อนปนกับ เป็นกระดูกธรรมดาเนาะเห็นบ่สิมีปนๆกับขะกันมาจ้ะพี่น้อง ทั้งอ่อนทั้งกระดูกธรรมดาเนาะมาอยู่แกนกลางมันหั่นเป็นท่อนพอดีคำเนาะเพื่อจะให้พวกส่วนผสมมันเข้าทั่วถึงเวลาเฮ็ดแหนมมันต้องให้มีความเปรี้ยวพ่อพี่น้องให้คือว่าเขาเปรี้ยวบ่ทั่วเนี่ยส้มบ่ทั่วมันสิเป็นเนื้อเน่าเนาะ จ้ะโอเค ส่วนผสมของเราได้ง่ายพ่อพี่น้องสูตรต้นตำรับบ้านเราเนาะสิบ่ใส่รสลงรสดีจ้ะคันบางคนอยากใส่ก็ใส่ได้คือกันเนาะอันนี้เฮ็ดแบบบ้านๆแบบต้นตำรับอีสานเราเฮ็ดกันมีกระเทียมโขลกจ้ะพี่น้องใส่ทั้งติดเปลือกมันเด้อข้าวเหนียวจ้าหนึ่งปั้นมือใหญ่ๆเนาะเฮ็ดให้อันส้มเกิดการเฮ็ดเป็นจุลินทรีย์เกิดในแหนมเนาะ มีแป้งนัวจ้า เกลือใส่อย่างอันนี้2ช้อน 2ช้อนชานะจ้ะ แล้วก็อันนี้คือกันใส่เท่ากันเลย นัวกับเค็มพอดีกันจ้ะพี่น้องแล้วแต่คนสิมักเนาะบางคนใส่น้อยใส่หลายก็ได้โอเคจ้ะขั้นตอนแรกใส่เกลือจ้ะเกลือใส่ไปเลยจ้ะ ใส่หลายก็สิเค็มเนาะเดี๋ยวบ่ใส่เบิดเนาะประมาณ1ช้อนชาครึ่งแล้วก็แป้งนัวใส่หลายแซ่บหลายจ้ะใส่น้อยแซ่บน้อย กระเทียมพ่อพี่น้องใส่ลงไปเลยจ้ะ เนาะ ส่วนข้าวจ้ะ ข้าวนี่ต้องแบบว่าเอาไปจางน้ำนิดนึงเนาะ ดิวใส่น้ำล้างครกจ้ะน้ำที่โขลกกระเทียมเนาะเอาน้ำลงล้างหน่อยนึงเนาะ เนี่ยให้ข้าวเขาจานๆเปื่อยๆให้เขาแบบ กระจายตัวแล้วก็เขาผุเขาแตกตัวได้เวลาเราไปคั้นนะจ๊ะ มันจะเกิดการเปรี้ยวของเขาขึ้นมาอีกทีหนึ่งเป็นสารจุลินทรีย์ เนาะเป็นเชื้อจุลินทรีย์ว่าไปแบบที่มันอยู่ในนมเปรี้ยวพ่อพี่น้องแล้วก็อยู่ในโยเกิร์ตเนาะ นะเขาเอิ้นจุลินทรีย์นะบ่แม่นแบคทีเรียพ่อพี่น้อง คั้นจ้ะก็ขั้นตอนต่อไปเนาะคั้นให้เข้ากันดีๆเนาะคั้นโดนๆจ้ะ พอคั้นได้ที่แล้วพี่น้องเนาะมันเข้ากันดีส่วนผสมมันกระจายตัวดีเนาะ เอามื้อนี้ดิวใส่เป็นแบบนี้จ้ะบ่ใส่ถุงพลาสติกเนาะใส่เป็นขวดแก้วโหล จ้ะ เอาลงในขวดเลยจ้ะพี่น้องคล้ายๆเขาเฮ็ดส้มตอนเนาะบ้านเราเนาะ ถ้าเกิดว่าแหนมธรรมดาเนี่ยแหนมเนื้อสับจั่งซี้ แม่ผู้ข้าเนาะเลาอยู่บ้านเนาะสมัยนั้น แล้วก็สมัยนี้เลาก็อยู่บ้านอยู่หั้นล่ะ <laughs> แต่ว่าเวลาเฮ็ดแหนมเฮ็ดหยังเลาสิเอานี่เลยจ้ะ คั้นดีแล้วเราก็ลงไปโขลกในครกอีกเทื่อหนึ่งแหนมนี่มันสิแบบแข็ง เป็นเทคนิคเพิ่นเนาะเพิ่นเฮ็ดให้กินตอนเป็นเด็กน้อยบ่น้อยบ่ใหญ่ล่ะพี่น้อง ล่าสุดนี่ล่ะเลาก็เฮ็ดให้กินอยู่ตอนนั้น ก่อนเราสิมาอยู่เยอรมันตอนเราอยู่บ้านนะตอนอยู่นำกัน เพิ่นก็เฮ็ดเพิ่นก็สิ คั้นเลาก็บ่ถูกใจนะเลาเลยเอาอั่น ครกนี่ กับสากนี่พ่อแม่ตำอยู่นั่นล่ะจนแบบหอมอะ จนแบบติดครกติดสากอะเนื้อเลาโขลกเอา นี่คนบ้านเรา อันเทคนิคเพิ่นพลิกแพลงเฮ็ดเอาอะนะ จ้าพ่อพี่น้องเห็นบ่ จ้าพี่น้อง ใส่ขวดโหลแบบนี้เนาะ กดให้เขาแบบแน่นๆ แหน่พี่น้อง บัดทีนี้มาเบิ่งอีกเด้อ อีกประมาณ 3 มื้อ เพราะช่วงนี้อากาศบ่ค่อยร้อนเนาะ อยู่ครึ่งร้อนครึ่งหนาวพี่น้องเอ้ย 10 กว่าองศาจั่งซี้ สิเป็นแหน่บ่เป็นแหน่ นี่ล่ะพ่อพี่น้อง ปิดเขา หน้าตาเนาะ นี่เลยจ้ะ ปิดฝาแน่นๆ แบบนี้ เก็บไว้ประมาณ 2-3 มื้อจ้ะ รอเบิ่งว่าเขามีน้ำแห้งออกมาบ่ คันมีน้ำแห้งออกมานี่ ก็แสดงว่าเขาส้มได้แล้วพี่น้อง มาเบิ่งเนาะ อีก 2-3 มื้อเดี๋ยวมาถ่ายลงต่อให้เบิ่งเด้อจ้ะ อาจสิไปเว้นระเบียงบ้าน ใส่ถุงดำแล้วก็ห่อเว้นเนาะ ให้อากาศมันอุ่นดีข้างนอก อีก 3 มื้อพ้อกันจ้ะพ่อพี่น้องเนาะ ปลุกนี่เลย สิบ่ได้เฮ็ดเว้นก่อนเนาะ ปลุกนี่เลยจ้ะ อีก 3 มื้อพ้อกัน จ้า พ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งเด้อว่าแหนมเนาะ มาเปิดพร้อมกันเด้อ เฮ็ดเป็นได้ครบ 3-4 มื้อแล้วพี่น้อง เข้ามื้อนี้มื้อที่ 4 เนาะ เพราะอากาศมันบ่ค่อยร้อนจ้ะ หอมพ่อพี่น้อง หอมแบบคล้ายๆ กับพวกแหนมแบบที่ว่าใส่กระเทียมหลายๆ เป็นแหนมแบบแหนมปลานะแม่พี่น้อง ส้มปลาเนาะ เพราะมันเป็นกระดูกเนาะพี่น้องเนาะ และหน้าตาเขาพี่น้องเห็นบ่ เขาสิมีน้ำหึม น้ำแห้งออกมาเนาะ เห็นบ่ ตรงก้นนี่พ่อพี่น้องเห็นบ่ ก็คือถ้าเกิดอากาศมันร้อนกว่านี้มันก็สิเป็นเร็ว อันนี้ประมาณ 4 มื้อถึงเป็นเนาะ เนี่ยกลิ่นหอม หอมแบบแหนมบ้านเฮาพี่น้อง บ่ได้สิตักให้เบิ่งเด้อ นี่คือหน้าตาของเขาพี่น้อง เห็นบ่ แบบนี้นี่คือมันเป็นกระดูกเนาะ ก็สิมีเลือดแบบจักหน่อยข้างใน แต่ว่าหอมแฮงพ่อพี่น้อง หอมแบบส้มแบบบ้านเฮานั่นแหละ ก็คือส้มนั่นแหละพี่น้อง พูดถึงอะ แต่มันออกทำนองว่ามันบ่แม่นส้มเนื้องัวแม่พี่น้อง เพราะว่ามันเป็นกระดูกเนาะ กระดูกอ่อนปนกัน เฮาต้องเอาไปทอดพี่น้องเนาะ ถึงสิกินได้ มาเบิ่งว่าตอนทอดสิเป็นจั่งใดเนาะ แล้วดิวก็สิทอด อันนี้เป็นหมูปิ้งนมสดด้วย เฮ็ดเว้น แช่แข็งเว้นเนาะพี่น้อง เริ่มเอาของแช่แข็งออกมาละลายกินแล้ว เพราะว่าสิเข้าหน้าร้อนใหม่ เฮาก็ต้องเฮ็ดของใหม่เข้าไปหั้นนะ ส่วนนี้ถ้ากินบ่เบิดพี่น้อง ตักเอามาเฉพาะกินเนาะ แล้วเข้าตู้เย็นเว้น กินต่อมื้อหน้าก็ได้ แต่ปิดให้สนิทเนาะ เข้าตู้เย็นเว้นจ้ะ ถ้าบ่เข้าตู้เย็นเขาสิกลายเป็นว่าส้มเกินเหตุ แล้วก็สิบ่น่ากินพ่อพี่น้อง มันสิแบบเปรี้ยวแบบ เปรี้ยวคล้ายๆ กับว่ามันบ่อันนั้นนะพี่น้อง มันบ่แม่นแหนมอะ แบบชวนให้เสียเนาะ ความหมาย อันนี้คือทอดหมูอะ หมูปิ้งนมสด แต่ว่าดิวจะเอามาทอดเอา เพราะบ่ได้จุดไฟเนาะ บ่ได้จุดเตาจ้ะ จ้าพ่อพี่น้อง ไปที่นี่ก็เสร็จแล้ว ทอดสุกเรียบร้อยแล้ว เบิ่งเด้อ หน้าตาสีสัน เป็นตาแซ่บบ่ ซี่โครง แหนมซี่โครงหมูทอดพ่อพี่น้อง มื้อนี้สิไปกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ เนาะ ผู้นึ่งข้าวสุกเพิ่งเลิกงานมาจ้ะ ผู้ใดมักสูตรเนาะ ดิวให้ทั้งเบิดเลย ตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนวิธีนาทีที่พร้อมกินพ่อพี่น้อง โอเคจ้ะ ถ้าผู้ใดมักหรือว่าได้ประโยชน์จากคลิปดิว ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์พร้อมเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีจ้า ทั้งใน YouTube และก็ใน Facebook Fanpage เนาะพี่น้องเนาะ ฝากไว้แหน่เด้อจ้า อาจสิมีเมนูใหม่ๆ เกี่ยวกับพวกหน้าร้อน พวกหมัก พวกดองพร้อม เข้ามาเรื่อยๆ ทรงผมก็เป็นตั้งทรงเด้อจ้า ยังบ่ได้ไปตัด เขาเพิ่งเปิดเนาะ โคโรนาก็ได้ จ้า พ่อแม่พี่น้องลาเด้อจ้า สวัสดีจ้า